สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่ครัวสิมาพาเฮ็ดไข่ตุ๋นหมูสับเนาะค่ะ หมูสับหนึ่งขีดเนาะค่ะ ไข่ไก่ห้าฟองค่ะ ตอกไข่ลงไปเลยค่ะ ใส่พริกไทยป่นลงไปค่ะ น้ำปลาสองช้อนเนาะค่ะ ซอสปรุงรสครึ่งช้อนค่ะ ผงชูรสเนาะค่ะ รสดีจักหน่อยค่ะ ค่ะ ตีไข่ให้เข้ากันเนาะค่ะ ใส่น้ำเปล่าประมาณหนึ่งแก้วค่ะ ค่ะ คนให้เครื่องเข้ากันเนาะค่ะ ค่ะ ชิมรสจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะ ตักไข่แบ่งใส่ถ้วยน้อยเนาะค่ะ เพื่อสินำไปนึ่งค่ะ ใส่ต้นหอมโรยหน้าจักหน่อยเนาะค่ะ ค่ะ ยกไปนึ่งได้เลยค่ะ นึ่งประมาณสิบห้านาทีเนาะค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยเนาะค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่เข้ามารับชมค่ะ